มาครับ กินลาบหมูครับ ลาบหมู กินกับยอดมะระขี้นก ผักมะระ มะระขี้นกครับนี่ กินกับลาบหมู ไทยสารคามเขาเอาผักกระแยงนามากับลาบหมูครับ เอาลองดู มันก็แปลกๆ ดี อร่อยอีกแบบนึงครับ แต่ยอดผักมะระขี้นกก็โอเค เข้ากันดีกับลาบป่น ลาบหมูก็ได้ ป่นก็ได้ครับ ผมมากินแล้วรู้สึกติดใจ โอเคครับ กินลาบหมูกับผัก ยอดผักมะระขี้นกครับ ลาบหมูครับ ลาบหมู ยอดมะระขี้นก กินกับลาบหมูครับ เป็นเครือเลย กินลาบหมูกับยอดมะระขี้นก เอาไปต้านเบาหวาน กับข้าวลาบหมู ผักปลอดสารพิษ